หนึ่ง วันที่เหนื่อยที่สุด คือวันที่คุณใกล้เติบโตที่สุด บางวันเราตื่นขึ้นมาพร้อมความรู้สึกที่ไม่อยากทำอะไรเลย บางวันเรามองออกไปนอกหน้าต่าง แล้วรู้สึกว่าชีวิตเรามันไม่ขยับไปไหนเลย คุณเคยไหมครับ วันที่หัวใจมันหนักจนไม่อยากแม้แต่จะลุกจากเตียง วันที่คิดกับตัวเองว่า ฉันเหนื่อยเหลือเกิน แต่ผมอยากบอกคุณวันนี้ว่า ความเหนื่อยไม่ใช่สัญญาณของความล้มเหลว แต่คือสัญญาณของคนที่กำลังเติบโต ช่วงที่หนึ่ง ความเหนื่อยคือบทเรียนของคนที่พยายาม คนที่เหนื่อยคือคนที่กำลังเดินทาง เพราะคนที่ไม่ทำอะไรเลย เขาไม่มีวันรู้จักคำว่าเหนื่อย แต่คุณเหนื่อย เพราะคุณยังสู้ บางคนทำงานหนักทุกวัน บางคนสร้างคอนเทนต์โดยไม่มีคนดู บางคนลงทุนด้วยความหวัง แต่ผลลัพธ์ยังไม่มาสักที แต่ผมอยากให้คุณจำไว้นะ สิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ มันยังไม่เห็นผล แต่ไม่ได้แปลว่ามันไม่มีค่า ทุกหยดเหงื่อที่ไหล มันคือการบอกกับโลกว่า ฉันยังอยู่ตรงนี้ และฉันยังไม่ยอมแพ้ ช่วงที่สอง เรื่องจริงของคนธรรมดา ผมมีเพื่อนคนหนึ่งอยู่ที่ไต้หวัน เขาเคยเป็นช่างกล้อง ถ่ายงานแต่ง งานอีเวนต์ แต่พอโควิดมางานหายหมด เขานั่งอยู่ในห้องแคบๆคนเดียว เขาเคยบอกผมว่า ตอนนั้นคิดจะขายกล้องทิ้ง เพราะไม่เห็นประโยชน์จะเก็บไว้ทำไม แต่สุดท้ายเขาเปลี่ยนใจ เขาหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายสิ่งเล็กๆ รอบตัว เช่นแสงตอนเช้า ละอองน้ำกาแฟตอนต้ม แล้วอัพลง YouTube วันละคลิป ไม่มีคนดูเลยครับ แต่เขาทำต่อทุกวัน ผ่านไป หก เดือน คลิปหนึ่งของเขามีคนดูหลักหมื่น ไม่ใช่เพราะภาพสวยที่สุด แต่เพราะความจริงใจของเขาอยู่ในทุกเฟรม เขาไม่ได้ถ่ายเพื่อโชว์อีกต่อไป แต่ถ่ายเพื่อเตือนตัวเองว่า ฉันยังไม่ยอมแพ้ นั่นแหละคือพลังของคนที่เหนื่อย แต่ไม่เลิก ช่วงที่ สาม เมื่อความเหนื่อยกำลังทดสอบใจเรา บางครั้งชีวิตไม่ได้อยากดูว่าเราจะสำเร็จแค่ไหน แต่มันอยากดูว่าเราจะยังเชื่อมั่นในตัวเองได้ไหม ตอนที่ทุกอย่างดูไม่เป็นใจเลย และนั่นคือบททดสอบที่แท้จริงครับ เพราะคนที่ชนะได้ไม่ใช่คนที่ไม่เหนื่อย แต่คือคนที่เหนื่อยแล้วพัก แล้วกลับมาใหม่อีกครั้ง อย่ามองว่าการพักคือการหยุด มันคือการชาร์จพลังให้เราเดินได้ไกลกว่าเดิม เหมือนนักวิ่งมาราธอนที่ต้องรู้จังหวะหายใจ ช่วงที่ สี่ พลังเล็กๆ จากการเริ่มใหม่ทุกวัน ลองมองรอบตัวตอนนี้สิครับ ทุกสิ่งที่ยิ่งใหญ่ในโลก เริ่มจากก้าวเล็ก ๆ เสมอ ต้นไม้ใหญ่เคยเป็นเพียงเมล็ด นักดนตรีที่เก่ง เคยเล่นผิดคอร์ดทุกวัน และคนที่สำเร็จทุกคน เคยมีวันที่ไม่อยากตื่นจากเตียงเหมือนคุณ แต่สิ่งเดียวที่เขาทำคือเขาไม่เลิก วันพรุ่งนี้อย่าพยายามทำให้ดีขึ้นมาก แค่ลุกขึ้นแล้วเริ่มจากสิ่งเล็กๆ อีกครั้งก็พอ เพราะทุกก้าวเล็กของวันนี้กำลังพาคุณเข้าใกล้สิ่งใหญ่ของวันข้างหน้าครับ
สรุป พักได้แต่ห้ามเลิก ผมอยากฝากคุณไว้เพียงประโยคเดียวครับ อย่าหยุดเพราะเหนื่อย แต่จงพักเพื่อไปต่อ เพราะทุกครั้งที่คุณกลับมา คุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป คุณจะกลับมาแข็งแรงกว่าเดิม อดทนกว่าเดิม และเชื่อในตัวเองมากกว่าเดิม แล้วเจอกันในตอนต่อไปของ Start Small เริ่มต้นเล็กเปลี่ยนแปลงใหญ่
สอง การพักไม่ใช่การแพ้ คุณเคยรู้สึกไหมครับว่า พอทำอะไรไปนานๆ แล้วอยู่ๆ ก็เหมือนหมดแรง ใจไม่อยากสู้ต่อ ทั้งที่เราก็ยังอยากจะไปให้ถึง บางครั้งเราพยายามมากเกินไป จนลืมไปว่าร่างกายก็ต้องพัก และหัวใจก็ต้องหายใจ ผมอยากบอกกับคุณว่า การพักไม่ใช่การแพ้ มันคือจังหวะที่คนฉลาดเลือกเพื่อไม่ให้ตัวเองพัง
ช่วงที่หนึ่ง ทำไมเราถึงรู้สึกอยากหนี ทั้งที่ยังรักในสิ่งที่ทำ ความเหนื่อยไม่ใช่เพราะสิ่งที่เราทำมันยาก แต่เพราะเราทำโดยไม่หยุดพักมานานเกินไป เหมือนนักวิ่งที่วิ่งโดยไม่หยุดหายใจ สุดท้ายไม่ได้แพ้เพราะขา แต่แพ้เพราะใจมันล้า หลายคนทุ่มสุดตัวให้กับงาน บางคนลงมือสร้างฝันทุกวัน แต่ไม่เคยอนุญาตให้ตัวเองช้าลง แล้วพอวันหนึ่งมันล้มลง เรากลับคิดว่าตัวเองไม่เก่ง แต่จริงๆ แล้ว เราแค่ลืมให้โอกาสตัวเองได้พัก ช่วงที่สอง เรื่องจริงจากคนที่ไม่ยอมแพ้ ผมมีเพื่อนคนหนึ่งชื่อเจน เธอเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวที่เปิดร้านเบเกอรี่เล็กๆ ช่วงแรกๆ ทุกอย่างไปได้ดี แต่พอผ่านไปสองปี เธอบอกว่า เริ่มเหนื่อย เหมือนหมดแรง วันหนึ่ง เธอปิดร้านสามวันไม่บอกใคร ไปเดินเล่นคนเดียวที่ทะเลไถเรือเล็กๆ นั่งมองคลื่น แล้วเขียนบนทรายว่า ฉันแค่พักไม่ได้แพ้ หลังจากนั้นเธอกลับมา ปรับเมนูใหม่ ตกแต่งร้านใหม่ เพิ่มมุมกาแฟเล็กๆ ตอนนี้ร้านเธอกลับมาคึกคักอีกครั้ง ยอดขายไม่ใช่สิ่งสำคัญที่สุด แต่คือ เธอกลับมามีไฟอีกครั้ง บางครั้ง การเดินช้าลงคือทางลัดของชีวิต
ช่วงที่ สาม การพักกับการเลิกต่างกันยังไง คำว่าพักคือการชะลอเพื่อเติบโตต่อ แต่คำว่าเลิกคือยอมแพ้ต่อสิ่งที่เรารัก คุณแค่ต้องรู้ว่า วันนี้คุณพักเพื่ออะไร พักเพื่อฟื้น หรือพักเพราะกลัว ลองถามตัวเองเบาๆตอนนี้ครับ วันนี้ฉันเหนื่อยเพราะไม่รักสิ่งนี้แล้ว หรือแค่ลืมพัก เพราะถ้าใจคุณยังรักอยู่ อย่าเพิ่งตัดสินตัวเอง หยุดได้ หายใจได้ ร้องไห้ได้ แต่สุดท้ายขอแค่คุณกลับมาใหม่อีกครั้ง เพราะทุกครั้งที่คุณกลับมา คุณจะไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป
ช่วงที่ สี่ แบบฝึกหัดของใจ คืนนี้ก่อนนอน ลองปิดไฟ แล้วหลับตา หายใจเข้าลึกๆช้าๆ แล้วถามตัวเองว่า สิ่งที่ฉันทำอยู่ มันยังสำคัญกับฉันไหม ถ้าคำตอบคือใช่ งั้นพักเถอะครับ แต่อย่าเลิก เขียนสิ่งเล็กๆ ที่อยากเริ่มใหม่พรุ่งนี้ลงในกระดาษ แค่ข้อเดียวก็พอ เช่น ตื่นเช้า สิบ นาที เพื่อฟังเสียงตัวเอง หรือลงมือทำสิ่งที่ค้างไว้นาน เล็กๆ แบบนี้แหละ คือพลังของ Start Small
ช่วงสุดท้าย พักวันนี้เพื่อก้าวไกลพรุ่งนี้ อย่ากลัวที่จะพัก เพราะแม้พระอาทิตย์เองยังต้องตกทุกวันเพื่อขึ้นใหม่ในวันรุ่งขึ้น คุณไม่ได้แพ้ คุณแค่กำลังพัก เพื่อเริ่มใหม่ด้วยพลังที่ดีกว่าเดิม ทุกก้าวเล็กของคุณกำลังพาคุณไปไกล และทุกช่วงพักคือของขวัญที่คุณมอบให้ตัวเอง
สาม จุดเล็กๆของไฟในใจ คุณเคยรู้สึกไหมครับว่า บางช่วงของชีวิต มันเหมือนไฟในใจมอดลงไปเฉยๆ สิ่งที่เคยทำแล้วสนุก กลับรู้สึกเฉยๆ สิ่งที่เคยทำด้วยความฝัน กลับรู้สึกว่ามันไม่สำคัญแล้ว ผมเข้าใจความรู้สึกนั้นดี เพราะทุกคนเคยมีช่วงเวลาที่หมดไฟทั้งนั้น แต่สิ่งที่ผมอยากบอกวันนี้คือ ไฟในใจมันไม่เคยดับหรอกครับ มันแค่ซ่อนอยู่ใต้เถ้าถ่านของความเหนื่อยเท่านั้นเอง
ช่วงที่หนึ่ง เมื่อไฟในใจเริ่มมอด เราทุกคนล้วนเริ่มจากแรงบันดาลใจบางอย่าง แต่เมื่อเวลาผ่านไป เราเริ่มเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น เริ่มคาดหวังผลลัพธ์เร็วเกินไป แล้วไฟที่เคยลุกโชน ค่อยๆ แผ่วลง ผมเคยมีช่วงหนึ่งที่อยากเลิกทำทุกอย่าง เลิกถ่ายคลิป เลิกพูดเรื่องแรงบันดาลใจ พอรู้สึกว่าพูดไปก็ไม่มีใครฟัง แต่วันหนึ่ง มีข้อความสั้นๆ จากคนดูคนหนึ่ง เขาเขียนมาว่า ผมฟังคลิปคุณตอนกลับจากทำงานทุกวัน มันช่วยให้ผมยังอยากพรุ่งนี้ตื่นมาสู้ต่อ ผมนั่งนิ่งไปเลยครับ แล้วก็รู้ทันทีว่า ไฟในใจเราไม่ได้เกิดจากเสียงปรบมือของคนอื่น แต่มันมาจากการได้มีคุณค่ากับใครสักคน
ช่วงที่สอง เรื่องจริงของคนที่จุดไฟขึ้นใหม่ มีชายคนหนึ่งชื่อโจ เขาเคยทำงานบริษัทโฆษณาใหญ่ แต่วันหนึ่งเขาถูกให้ออกจากงาน เขาใช้เวลาหลายเดือนนั่งอยู่บ้าน ไม่อยากพบใคร จนวันหนึ่ง เขาเดินผ่านสนามเด็กเล่น แล้วเห็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง วาดรูปดอกไม้ด้วยสีเทียน เด็กคนนั้นเงยหน้ามาพูดกับเขาว่า คุณลุงลองวาดดูสิ มันไม่ต้องสวยก็ได้นะ วันนั้นเขากลับบ้าน เปิดกระดาษเปล่า แล้วเริ่มวาดรูปอีกครั้ง ผ่านไปสองปี เขากลายเป็นเจ้าของเพจ สอนศิลปะให้คนเครียด คนติดตามหลักแสน เขาบอกว่า ไฟในใจผมกลับมา เพราะผมยอมให้ตัวเองเริ่มเล็กๆอีกครั้ง เห็นไหมครับ บางครั้งเราไม่ต้องหาวิธีจุดไฟที่ยิ่งใหญ่ แค่เริ่มจากประกายเล็กๆ ที่ทำให้ใจเราอุ่นอีกครั้งก็พอ
ช่วงที่ สาม แบบฝึกหัดเพื่อปลุกไฟในใจ คืนนี้ผมอยากให้คุณทำสิ่งหนึ่ง ก่อนนอนให้เขียนสิ่งเล็กๆ ที่คุณเคยรักแต่ลืมไปแล้ว อาจจะเป็นการถ่ายรูป ร้องเพลง เขียนไดอารี่ทำขนม อะไรก็ได้ที่ครั้งหนึ่งเคยทำและมีความสุข แล้วพรุ่งนี้ให้คุณกลับไปทำมันอีกครั้งแค่ ห้า นาที ไม่ต้องทำให้สมบูรณ์ แค่ทำให้ใจได้ขยับ เพราะไฟในใจมันจะกลับมาทีละนิดจากการลงมืออีกครั้งเสมอ อย่ารอให้มีไฟก่อนถึงจะเริ่ม แต่จงเริ่มเพื่อให้ไฟกลับมา
ช่วงที่ สี่ การกลับมาของพลังเล็กๆ ผมอยากให้คุณรู้ว่า คุณไม่ต้องกลับไปยิ่งใหญ่เหมือนเดิมทันที คุณไม่ต้องเป็นคนเดิมที่เต็มไปด้วยพลังเหมือนเมื่อก่อน เพราะแค่คุณยังเชื่อว่าไฟมันยังอยู่ คุณก็เริ่มกลับมาแล้วครึ่งหนึ่ง ทุกครั้งที่คุณทำสิ่งเล็กๆ ด้วยหัวใจ เช่น ตื่นเช้ามา เปิดเพลงโปรด ยิ้มให้ตัวเองในกระจก หรือเดินออกไปดูพระอาทิตย์ขึ้น สิ่งเล็กๆ เหล่านี้แหละ คือการปลุกชีวิตกลับมาช้าๆ และวันหนึ่ง คุณจะรู้ว่าไฟในใจมันไม่เคยหายไปไหนเลย
ช่วงสรุป จุดเล็กๆ ที่จะกลายเป็นแสงใหญ่ ก่อนคลิปนี้จะจบ ผมอยากให้คุณพูดประโยคนี้กับตัวเองเบาๆ ไฟในใจฉันยังอยู่ ฉันอาจเหนื่อย แต่ฉันยังไม่เลิก จงเชื่อเถอะครับ ว่าไฟของคุณอาจดูเล็กในวันนี้ แต่ถ้าคุณปกป้องมันไว้ทุกวัน มันจะกลายเป็นแสงใหญ่ที่ส่องทางให้คุณเอง
สี่ อย่ากลัวการเริ่มใหม่ ทุกคนเคยกลัวการเริ่มต้นใหม่ เพราะการเริ่มใหม่หมายถึงเราต้องยอมรับว่าของเดิมมันพัง แต่ผมอยากบอกวันนี้ว่า ทุกการเริ่มใหม่ไม่ใช่ความพ่ายแพ้ แต่มันคือสัญญาณของความกล้า เพราะการเริ่มใหม่ต้องใช้ความกล้ามากกว่าครั้งแรก ครั้งแรกเรายังมีความตื่นเต้น แต่ครั้งที่สองเรามีแต่ความกลัว กลัวจะล้มอีก กลัวจะเสียใจอีก แต่เชื่อผมเถอะครับ ไม่มีใครเริ่มใหม่แล้วไม่เก่งขึ้นกว่าเดิม ช่วงที่หนึ่ง ทำไมเราถึงกลัวการเริ่มใหม่ เพราะทุกครั้งที่เราพยายามแล้วล้ม เรามักจะจำแค่ความล้มเหลว ไม่ใช่สิ่งที่ได้เรียนรู้ เรากลัวจะต้องเจ็บอีกครั้ง เรากลัวจะต้องเหนื่อยเหมือนเดิม แต่สิ่งที่เรามองข้ามไปคือ ทุกครั้งที่เราล้ม เราก็เติบโตขึ้นโดยไม่รู้ตัว เหมือนต้นไม้ที่ถูกลมแรงพัดซ้ำๆ แต่รากของมันกลับอย่างลึกลงกว่าเดิม การเริ่มใหม่ไม่ใช่การกลับไปจุดเดิม แต่มันคือการกลับไปด้วยประสบการณ์ใหม่
ช่วงที่สอง เรื่องจริงจากคนธรรมดา ผมมีเพื่อนอยู่คนหนึ่ง ชื่อฟ้า เธอเคยเปิดร้านกาแฟเล็กๆ ในซอย ทำอยู่ได้แค่ปีเดียวก็ต้องปิด เพราะเจอช่วงเศรษฐกิจตกต่ำ วันนั้นเธอบอกผมว่า เอส เราคงไม่เหมาะกับการทำธุรกิจหรอก ผมไม่ได้พูดอะไร แค่ยิ้มแล้วบอกว่า ลองพักก่อน ผ่านไปเกือบปี ผมเห็นเธอโพสต์รูปกาแฟอีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่ใช่ในร้าน เป็นกาแฟดริปที่บ้าน พร้อมแคปชั่นว่า วันนี้เราเริ่มใหม่อีกครั้ง แม้ไม่มีร้าน แต่ยังมีความฝันเดิม ตอนนี้เธอขายกาแฟออนไลน์ได้หลักหมื่นต่อเดือน เธอบอกว่าการเริ่มใหม่ครั้งนี้ไม่ได้มีทุกอย่างเหมือนเดิม แต่มีหัวใจที่แข็งแรงกว่าเดิม เห็นไหมครับ เราทุกคนอาจไม่มีโอกาสเริ่มในสิ่งใหญ่ แต่เราทุกคนมีโอกาสเริ่มในสิ่งเล็กๆเสมอ
ช่วงที่ สาม เมื่อการเริ่มใหม่ไม่ได้เหมือนเดิม บางคนบอกว่า เริ่มใหม่ไม่ได้แล้ว เพราะไม่มีแรง ไม่มีเวลา ไม่มีโอกาส แต่ในความจริง การเริ่มใหม่ไม่ได้หมายความว่าต้องกลับไปทำเหมือนเดิม คุณอาจเริ่มใหม่ในแบบที่ง่ายขึ้น เริ่มเล็กลง แต่ทำด้วยใจมากขึ้น เพราะสิ่งที่สำคัญไม่ใช่ขนาดของการเริ่ม แต่มันคือความต่อเนื่องของหัวใจ
ช่วงที่ สี่ ฝึกใจให้กลับมาเชื่ออีกครั้ง คืนนี้ผมอยากให้คุณลองพูดกับตัวเองสั้นๆ ฉันกล้าเริ่มใหม่อีกครั้ง ไม่ต้องพูดดัง แค่พูดให้ใจได้ยิน เพราะเมื่อคุณกล้าพูดออกมา คุณได้เริ่มแล้ว แล้วพรุ่งนี้อย่าพยายามทำทุกอย่างให้สมบูรณ์ แค่ทำสิ่งเล็กๆ ที่เตือนตัวเองว่า ฉันยังอยู่ เช่นเดินออกจากบ้านตอนเช้า สูดอากาศลึกๆ หรือเขียนสิ่งที่อยากทำใหม่ในปีนี้ลงในกระดาษ สิ่งเล็กๆ แบบนี้แหละครับ คือการเริ่มใหม่โดยไม่รู้ตัว
ช่วงสรุป การเริ่มใหม่คือของขวัญ อย่ากลัวที่จะเริ่มใหม่ เพราะไม่มีใครที่เริ่มใหม่โดยเสียสิ่งเดิมทั้งหมดหรอกครับ คุณไม่ได้เริ่มจากศูนย์ คุณเริ่มจากประสบการณ์ทั้งหมดที่คุณผ่านมาจำไว้นะครับ ทุกครั้งที่คุณเริ่มใหม่ คุณจะได้เวอร์ชั่นของตัวเองที่เข้มแข็งกว่าเดิม
ห้า พักได้ แต่ห้ามเลิก คุณรู้ไหมครับคำว่าพักกับเลิก ต่างกันแค่ความตั้งใจเพียงเสี้ยวเดียว พักคือการหายใจ เลิกคือการหยุดหายใจ และคนที่ยังอยากไปต่อ เขาไม่ต้องวิ่งเร็วเสมอไปหรอกครับ บางวันแค่เดินก็ถือว่ายังชนะตัวเองแล้ว ช่วงที่สอง เรื่องจริงจากคนที่เลือกพักแต่ไม่เลิก ผมมีรุ่นพี่คนหนึ่ง เขาเป็นนักดนตรี เคยเล่นในผับทุกคืน จนวันหนึ่งเสียงเขาเริ่มแหบ จนร้องเพลงไม่ได้เลย หมอบอกให้พักเสียงอย่างน้อย หก เดือน เขารู้สึกเหมือนโลกพัง เพราะเสียงคือชีวิตของเขา แต่แทนที่จะเลิก เขาเลือกพัก ใช้เวลาช่วงนั้นเขียนเพลงแทน และเมื่อเสียงเขากลับมา เพลงที่เขาแต่งตอนพักกลายเป็นเพลงที่ดังที่สุดในชีวิตเขา เขาบอกกับผมว่า ถ้าตอนนั้นฉันฝืน ฉันคงเลิกไปแล้ว แต่เพราะฉันพัก ฉันเลยได้กลับมา เห็นไหมครับ บางครั้งการพักไม่ใช่แค่การหยุด แต่คือการเตรียมตัวกลับมาให้ดีกว่าเดิม
ช่วงที่ สาม การพักคือของขวัญที่เรามองข้าม ลองถามตัวเองดูสิครับ คุณให้เวลากับคนอื่นมากเท่าไหร่ในแต่ละวัน แล้วคุณให้เวลากับหัวใจของคุณเองกี่นาที เราใช้ชีวิตเหมือนต้องชนะทุกวัน แต่ลืมไปว่าชัยชนะที่แท้จริง คือการไม่แพ้ตัวเอง การพักคือของขวัญที่เราควรมอบให้ตัวเองบ้างในทุกเส้นทางของความฝัน ลองปิดมือถือสักชั่วโมง เดินเล่นคนเดียวในตอนเย็น หรือจิบกาแฟช้าๆ โดยไม่แตะงานเลยสักนิด คุณจะเห็นเลยว่า โลกมันไม่พัง แต่ใจคุณจะกลับมาแข็งแรงขึ้นมาก
ช่วงที่ สี่ ทุกครั้งที่คุณกลับมา คุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ไม่มีใครกลับมาจากความเหนื่อยโดยเป็นคนเดิมหรอกครับ ทุกครั้งที่คุณพักแล้วกลับมาอีกครั้ง คุณจะกลับมาด้วยหัวใจที่เข้าใจมากกว่าเดิม คุณจะรู้ว่า บางเรื่องไม่ต้องรีบ บางสิ่งไม่ต้องเปรียบเทียบ และบางคนไม่ต้องตามทัน เพราะชีวิตมันไม่ใช่การแข่งขัน มันคือการเดินทางที่ต้องใช้เวลาเรียนรู้ตัวเอง อย่าดูถูกวันที่คุณช้ากว่าคนอื่น เพราะบางคนที่ดูวิ่งเร็ว เขาอาจวิ่งโดยไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะไปไหน
ช่วงที่ ห้า ขอบคุณตัวเอง ก่อนที่เสียงนี้จะจบ ผมอยากให้คุณลองหลับตา แล้วพูดกับตัวเองเบาๆว่า ขอบคุณนะ ที่ยังไม่เลิก ขอบคุณที่ยังอยู่ตรงนี้ แม้มันจะเหนื่อย ชีวิตของคุณไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบ แค่คุณยังไม่ยอมแพ้ นั่นก็เพียงพอแล้ว พักได้ครับ แต่ห้ามเลิก เพราะคุณไม่รู้เลยว่า อีกเพียงก้าวเดียว อาจเป็นวันที่ชีวิตคุณเปลี่ยนไปตลอดกาล
ตอนจบเสียงอบอุ่นจาก Start Small ขอบคุณที่ฟังจนจบครับ ผม เอส จาก Start Small ถ้าคลิปนี้ทำให้คุณมีกำลังใจอีกนิด ฝากกดไลค์ กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพราะผมเชื่อว่าทุกก้าวเล็กของคุณในวันนี้กำลังพาคุณเข้าใกล้สิ่งใหญ่ในวันพรุ่งนี้ แล้วพบกันในซีซั่นหน้ากับ Start Small เริ่มต้นเล็กเปลี่ยนแปลงใหญ่ เสียงกีตาร์ก็ค่อยดันก่อนจบอย่างอบอุ่น
ตอนจบเสียงอบอุ่นจาก Start Small ขอบคุณที่ฟังจนจบครับ ผม S จาก Start Small ถ้าคลิปนี้ทำให้คุณมีกำลังใจอีกนิด ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพราะผมเชื่อว่าทุกก้าวเล็กของคุณในวันนี้กำลังพาคุณเข้าใกล้สิ่งใหญ่ในวันพรุ่งนี้ แล้วพบกันในซีซั่นหน้ากับ Start Small เริ่มต้นเล็ก เปลี่ยนแปลงใหญ่